สวัสดีครับผมไซโตะนะครับผมคลิปนี้นะครับผมมีมาโครนะครับผมเกม Anime Vanguards นะครับผมใน patch ศูนย์จุดห้า นะครับมาฝากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการลง raid นะครับผม raid สี่นะครับเพื่อหาริงโงคุนะครับหรือว่าเป็น Boss Event นะครับที่เราต้องฟาร์มเหรียญอีกริสนะครับผมเพื่อไปแลกของรางวัลนะครับผมจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ โอเคสวัสดีครับผมไซโตะนะครับผมคลิปนี้ผมมีมาโครนะครับมาแจกนั่นเองครับผมมีทางด้านของมาโครที่ลง raid สี่นะครับผมที่เราหาเรนโงคุกันนะครับผมกับ Boss Event นะครับอันนี้ที่เราที่ต้องฟาร์มแต้มนะครับแล้วก็ไปแลกเออเป็นท่านั่งนะครับผมกับพวก reroll อะไรของต่างๆนะครับผมโอเคก่อนที่เราจะไปดูวิธีการใช้มาโครต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู setting นะครับผมในแอป Mumu นะครับอันนี้อยู่ในแอป Mumu นะครับผมอ่าสำหรับใครที่โหลด Roblox มานะครับในแอป Mumu นะครับเข้าเข้า Roblox มาในแอป Mumu นะครับมันไม่สามารถกดเดินได้อะไรกดเดินได้กดกระโดดอะไรได้เลยนะครับผมเรามาที่ตรงพอเปิดแอป Mumu มาแล้วมันจะมีรูปแป้นพิมพ์นะครับอ่ะเรากดตอนนี้นะครับผมแล้วก็เลือกอันข้างล่างนี้นะครับผมอ่าอันภาษาอังกฤษอันนี้นะ don't use อ่าสักอย่างหนึ่งนะครับอ่าอันอันล่างสุดนั่นเองนะครับอ่ากดอันนี้นะครับผมจากนั้นนะครับพอเลือกเสร็จแล้วนะครับเรากดไปที่คำว่า create นั่นเองนะครับผมเออกด create จากนั้นเรากดตรงมามามาตรงล่างนะครับ กดที่คลิกขวานะครับแล้วก็จะมีอันนี้ครับเป็นปุ่มลูกศรเดินนะครับสามารถกด ดับเบิลยู เอ เอส ดี ได้นะครับโอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ ต้องใช้นะครับผมก็คือกดไปที่เออตรงมามามาตรงที่ตรงกลางนะครับผมอ่าก่อนที่เราคลิกขวาไปที่ตรงกลางนะครับเลื่อนลงมาครับมันจะมีคำว่าซูมอยู่อ่าใช้อันนี้ด้วยนะครับผม ที่ที่ต้องใช้หลักๆนะครับอ่าสำหรับมาโครผมที่ต้องใช้นะครับอ่าอันนี้ก็ปรับเป็น เท่าไหร่ก็ได้นะครับอันนี้ ผมจะปรับสักสามสิบนะครับอันนี้เอาไว้ซูมนะครับผมซูมเป็นมุมมอง นะครับผมเอาสักสามสิบแล้วกันนะครับอ่า ผมเอาสักสามสิบครับโอเคกด save แล้วครับอ่าใช้สองอย่างนี้ก็พอนะครับอ่านี้เราก็จะเดินได้แล้วนะครับแล้วก็ซูมซูมเข้าซูมออกได้นะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูที่ raid สี่ก่อนนะครับวิธีการใช้มาโครนะครับผม raid สี่นะครับอ่าเราเลือกไปที่ raid สี่เลยนะครับ อ่า ก็กดสตาร์ทไปเลยนะครับ จะใช้ตัวละครแค่บิชิต้านะครับผมซากุระแล้วก็ตัวตั้งสองตัวนะครับผมตัวตั้ง Legend กับตัวตั้ง Epic นั่นเอง นะครับผมใช้แค่สี่ตัวนี้นะครับในการผ่านด่านนี้นะครับอ่ะ ก็ สี่ช่อง นะครับผมอ่า ต้องเซตตามนี้เลยนะครับผมอ่าจากนั้นนะครับผมพอเข้ามาในด่านนะครับ นี้เราก็เดินเดินมาตรงหินตรงนี้นะครับผมอ่าจาก จากนั้นนะครับเราก็เลื่อนมุมมองครับอันนี้ก็ซูมมุมมองให้สุดนะเรา มองบนหัวนะครับตัวละครของเรานะครับก็สังเกตตรงจุดสามจุด Roblox นะครับผมจุดสามจุด Roblox ตรงมุมด้านบนขวานั่นเองครับ เราก็เลื่อนให้มันตรงกับทางทางเดินนะครับผมทางเดินของมัน ครับผมอ่ะ ประมาณประมาณนี้นะครับผมอ่ะ ก็ นี่นะครับยืนตรงมุม เดี๋ยวขยับสักนิดหนึ่งนะครับ อ่าให้ให้มันให้มันตรงมุมตรงพอดีตรงนี้นะฮะอ่าประมาณนี้ครับผม อ่าไม่รู้ได้ยังนะฮะอ่าประมาณนี้นะฮะก็คือมาตรงจุดใกล้ๆหินตรงมุมมุมตรงหินตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรง อ่าตรงจุดสองจุดของ Roblox นะครับที่จะตรงกับทางเดินมอนนะอาจมีสองสองอย่างนี้ที่สังเกต นะครับผมให้เป๊ะมาโครนะครับอ่าอันนี้เริ่มมาไม่เป็นไรนะอันนี้ปล่อยแพ้ไปก่อนครับเราเอา setting ให้เป๊ะก่อนแล้วกันนะครับผม อ่าเดี๋ยวรอ มอนมันเข้าบ้านก่อนแล้วกันนะครับอ่าสังเกตดีๆนะครับตรงนี้นะครับผมให้ตรงกับทางเดินมอนแล้วก็ตรงนี้อยู่ตรงหินนะครับตรงมุมหินพอดี นะครับผมโอเคเดี๋ยว รอให้มอนเข้าบ้านก่อนนะครับแล้วเราจะเริ่มใช้มาโครกันอีกทีนะฮะ อ่าโอเคอันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้ปล่อยมอนเข้าบ้านแพ้ที่เราเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคอันนี้ก็เซตจุดยืนเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าเรากด retry ไปเลยแล้วกันนะครับแล้วเราก็กดลูกศรลงนะครับผม แล้วก็กดเลือกใช้มาโครนะครับอ่ามาโครก็จะชื่อ Raid สี่นั่นเองนะครับผมอ่าอันนี้เดี๋ยวจะแจกไว้ใน Discord หรือเป็นลิงก์ให้แล้วกันนะครับโอเคอันนั้นก็กดเริ่มไปเลยนะครับผม โอเค ก็ดูเลยนะครับว่าเล่นยังไงนะครับผมอันนี้เริ่มเริ่มมาก็ฟาร์มตังนะฮะ ใช้ตัวละครสี่ตัวนะอย่างที่บอกไป นะผมมีเบชิต้านะครับที่ อีโว แล้วนะครับผมของผมเป็น stack A หมดเลยนะครับผมดี stack ได้ A นะครับผมทุกทุกช่องนะ A ทุกช่องนะครับ อ่าอันนี้เป็น buff เอ่อบิสนั่นเองนะครับ buff ตีเร็วนะครับผมใครที่มี buff ลุงนะครับหรือ buff ที่มันเก่งกว่านี้นะครับอ่ะก็จะผ่านง่ายกว่าผมเยอะเลยนะครับผม อ่ะโอเคมาอันนี้ wave ยี่สิบแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยว เริ่ม นะครับผมอันนี้ wave ยี่สิบได้ต้องดูนะครับว่า มันล้าง stun ให้ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่แต่ว่าจากที่เช็คมาคือ ชนะได้นะครับผม โอเคบอสมานะครับผมก็คือบอสนะครับด่านสี่จะมีการ stun เกิดขึ้นนะครับผมบอสจะ stun ตัวละครเราได้เราก็ต้องกด ต้องใช้ซากุระในการล้างนะครับผมอ่าอันนี้ stun เรียบร้อยแล้วนะครับอัพซากุระแล้วก็ล้างนะครับผม กดล้างแล้วกดขายให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่าแล้วก็ วางแล้วก็ขายนะครับผมเป็นการล้าง buff ซากุระนั่นเองนะครับ อาจจะดูว่าจะวนให้หรือเปล่านะครับ อันนี้อาจจะขาด damage บ้างหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะ โอเค เคลียร์ไปเรียบร้อยครับ เหลือบอสตัวสุดท้ายนะครับผม Demon Master นะฮะ อ่า โอเค กดล้างไปนะครับ เพื่อ อันนี้ผมก็สแปมล้างรัวๆนะฮะทุกคน ว่ากลัวมาโครมันผิดพลาดนะครับในการล้างนะฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ชนะนะครับผม อันนี้ผมไม่รู้ว่าตัวละครตัวอื่นเนี่ยเล่นได้หรือเปล่านะครับ บางคนอาจจะเอานารูโตะมาที่อีโวแล้วนะครับ หรืออะไรอย่างนี้ครับ หรืออาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้นะ อย่างเช่น เออใช้อินนะครับผม เออ แต่ผมไม่รู้ว่า มันผ่านหรือเปล่าเหมือนกัน ผ่านเหมือนกันหรือเปล่านะครับผม โอเค ครับ อันนี้ดูมันวนให้นะครับผม อ่ะ อันนี้มันน่าจะวนให้อยู่แล้วนะครับ อ่ะ โอเคครับ เราตั้งมาเป็นลูปนะฮะ แล้วมันก็จะวนเหมือนเดิมนะครับ เป็นที่เรียบร้อย นำแล้วก็จะหาลิงคุได้ยาวๆนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูมาโครต่อไปแล้วกันนะครับ ในมาโคร Boss Event นะครับผม อ่ะ โอเค มาถึงมาโครตัวที่สองนะครับผม นั่นก็คือมาโครตัวของ Boss Event นะครับผม ที่เราจะมาโครนะครับ ก็คือปล่อยไปเลยนะครับ แล้วก็ให้มันเล่นเองนะครับผม ตัวละครที่เราต้องมีนะครับ นั่นก็คือใช้อินนะครับผม อ่ะมีใช้อินนะครับผม อันนี้เป็น stat ของผมเป็นเอ่อ S นะครับ มี Z มาอันหนึ่งครับหนึ่งดาวหนึ่งแค่หนึ่งดาวเองนะครับผม อ่า แล้วก็ตัวเดิมนะครับผมเบจิต้านะครับ แนะนำให้ปั้นเบจิต้าเอาไว้นะครับ อันนี้เป็น stack A เลยนะครับผม อ่า stack A เลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผม ไม่รู้ว่าทุกคนมีไหมนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คืออีกริส นะครับผม อ่าอีกิสนะครับผมก็สำคัญเหมือนกันนะครับในการตีบอสนะครับผม แนะนำให้มีละครสามตัวนี้นะครับ แล้วก็มี มีสามตัวที่บอกไปนะครับ แล้วก็มีลินนะครับผมฮารุกะลินนะครับ แล้วก็ตัวตังสองตัวนั่นเองครับ อ่า จัดทีมประมาณนี้เลยนะครับ ผมใช้อินอยู่ช่องแรกนะครับผม แล้วก็เรียงมานะครับผม อ่า เดี๋ยวเราไปเริ่ม เลยดีกว่าครับ อ่า โอเคมาเข้าสู่ในเกมที่เรียบร้อยครับ อ่า เราก็ซูม เรามุมมองให้เป็นมุมมองสูงเหมือนเดิมนะครับผม เราก็เดินมาข้างหลังบ้านนะครับ อ่า เราจะนับ วงกลมนะครับผม อันที่สามนั่นคืออันนี้นั่นเองครับ ยืนตรงวงกลมอันนี้นะครับผม อ่า ยืนตรงวงกลมอันนี้เสร็จนะครับ เราก็ซูมมุมมองให้ให้ให้อยู่บนหัวนะครับ ให้มองบนหัวเรานะครับผม มุมซูมมุมมองให้สุดครับผม จากนั้นก็หันหน้านะครับผม ให้จุดสามจุดอันนี้นะครับ ตรงกับจุดทางเดินมอนเหมือนเดิมนะเหมือนใกล้เคียงกับมาโครตัวที่แล้วนะครับผม ก็คือจุดสามจุดอันนี้นะครับผม สังเกตได้ว่ามันจะตรงกับทางเดินมอนอย่างนี้นะครับผม อ่า อันนี้ก็คือการเซต จุดนะครับในการยืนนะครับ มุมมองนะครับผมว่า เป็นประมาณไหนนะครับอ่าอันนี้ เริ่มมาเซตจุดเฉยๆเซตจุดที่เรายืนนะครับผมแล้วก็ปล่อยแพ้เหมือนเดิมนะครับผมโอเคปล่อยแพ้ไปเลยนะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะครับ อ่าโอเคแพ้ไปที่เรียบร้อยนะครับผมอ่าอันนี้เซตจุดยืนที่เรียบร้อยนะครับผมพอกด retry ไปหนึ่งที่นะครับผม จากนั้นเราก็เริ่มใช้มาโครนะครับผมอ่ากดที่รูปเมาส์เหมือนเดิมนะครับผมมาโครก็จะชื่อ เอ วี นะครับผมบอลลัสนั่นเองนะครับไป นะครับผมอ่าเราก็จะเริ่มนะครับ run มาโครแล้วนะครับผม ต้นเกมก็มาวางตังเหมือนเดิมนะครับผมอันนี้เราเล่นหลังบ้านเลยนะฮะทุกคน อ่าโอเคเคลียร์มอนหมดไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวบอสนะครับรอบอสเดินมานะครับผมแล้วก็เราจะมาดูว่ามาโครเนี่ยเรา วน ได้ไหมนะครับอ่าวนได้แบบว่าเป็น loop หรือเปล่านะครับผม โอเคเดี๋ยวรอรอบอสมานะ โอเคอันนี้บอสเดินมาแล้วนะครับผม ก็ ลดไปแล้วนะฮะอ่าพัน อยู่แล้วนะครับผมใครที่มีตัวละครนะครับ มีตัวละครเหมือนผมนะครับผมก็คือผ่านอยู่แล้วแน่นอนนะครับผมไม่ต้อง กังวลนะครับผม ครึ่งหลอดแล้วนะตอนนี้นะครับเหลือเก้าแสนนะครับผมวัดเลือดเออ หนึ่งล้านห้านะครับผม ไม่ยากมากนะครับถ้าเราถ้าเรามีตัวละคร ที่ถูกต้องนะครับผมก็ไม่ยากนะครับผม โอเคเบจิต้าเนี่ยเอาไว้เก็บงานนะครับ เลือดมันจะเหลือไม่เยอะมากเท่าไหร่นะทุกคน ส่วนใหญ่ damage ที่ได้มาจากอีกริกับแชอินเลย นะครับผมเป็นสองตัวนี้ที่ทำ damage ให้นะครับ อืม อ่าเรียบร้อยนะครับ ตันโดน stun ไปหนึ่งทีนะฮะอ่าเหลือนิดหน่อยนะครับผม คือ hitbox ของอีกินเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมตัวละครมันตีถึง มันมันมันตีไม่ถึงแต่ว่าตีถึงครับผมโอเค เรียบร้อย นะครับผมได้มาสิบหกเหรียญเลยนะฮะอืมนะครับผมอันนี้ก็เป็นการกดกดเช็คนะครับผม กด replay ไปนะครับ แล้วก็กดเช็ค replay ไปเรื่อยๆนะครับผมเผื่อ บางคนเออตีบอสนานกว่าผมนั่นเองครับก็กดเช็ค replay ไป ครับผมก็ก็ประมาณสิบห้าวินะครับผมก็จะกดให้นะครับอ่าเรียบร้อยนะครับวนไปนะครับใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีนะครับสิบห้านาทีกว่าสิบหกนาทีตีไปสิบหกนาทีก็ได้ นะครับผมตอนหนึ่งตานะครับผมอ่าท่าน ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับมาโคร ตีบอสนะครับผม Boss Event นะครับผมให้ฟาร์มแต้มได้ง่ายๆเลยนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับมาโครทั้งสองตัวนะครับทั้งลง Raid สี่นะครับผมหาเรงโงคุนะครับใครที่ยังไม่ได้ก็ขอให้ได้เรงโงคุละกันนะครับผมแล้วก็มาโครตัวของ Boss Event นะครับผมใครที่มีตัวละครครบเหมือนผมนะครับผมก็เอามาโครไปใช้ลองดูกันนะครับผมว่าผ่านกันหรือเปล่านะครับโอเคขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบที่นี้ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามให้หน่อยละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ